สวัสดีครับเพื่อนๆครับคลิปนี้จะพามาชมดู ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะครับ วันนี้ฝนตกมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเศษๆนะครับ สภาพสวนยาง อย่างที่เห็นนะฮะ ยางกำลังขัดใบ ก็จะได้อานิสงส์พอดีเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูชมสวนกันดีกว่า นี่คือบรรยากาศท้องนานะครับ ผสมกับ สวนยางพารา เกิดปรากฏการณ์ ภูเขาไฟระเบิดและสึนามิตามมา ผลกระทบคือกลุ่มควันนะครับที่พวยพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับรวมตัวกันก็เป็นก้อนเมฆ ปกคลุมโลกใบนี้นะครับ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ ธรรมชาติขึ้นมา อย่างที่เราเห็นนะครับ ต้นยางก็เลยได้อานิสงส์ไปครับพี่น้อง เป็นผลดีมากสำหรับต้นยางนะครับ ยางใครกำลังผลัดใบตอนนี้ก็เลยได้ ฝนมาช่วยได้น้ำฝนจากท้องฟ้ามาช่วยนะครับ ยางก็กำลังจะแตกพอดีนะครับแตกใบขึ้นมาหลังจากผลัดใบเสร็จปุ๊บก็แตกใบออกมานะครับ เพื่อนๆชมดูนะครับ อย่างสมบูรณ์มากเลยนะครับปีนี้ฝนมาแต่ต้นปีเลย ทุกแปลงนะครับ นี่จะตกสัก อีกสักวันนี่ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับเนี่ย สภาพความสมบูรณ์นะครับ ขอบคุณธรรมชาติขอบคุณฟ้าฝน นะครับ ก็ขอบคุณภูเขาไฟระเบิดขอบคุณสึนามินะครับขอบคุณธรรมชาติ ที่สร้างสรรค์ สิ่งดีๆนะครับซึ่งมนุษย์ไม่สามารถที่จะ คำนวณออกมาได้ อันนี้คือหลักของธรรมชาติล้วนๆนะครับ นะครับ ขณะนี้ก็เวลาเจ็ดโมงกว่ายังมีหมอกอยู่เลยครับ คาดว่าจะตกอีก อย่างแน่นอน แล้วเราหาปุ๋ยมาใส่กันนะครับ เขาบอกว่าธรรมชาติสวยงามเสมอ สำหรับคนที่เข้าใจธรรมชาตินะครับ คลิปนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ